ขอบคุณเก่งดาวครับ ขอบคุณเอ็มไอหมิวด้วยหรือว่าอาพิษทินันด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ยวิ่งไกลจัด
น้ามาทำอะไรครับ
จะถ่าย TikTok แป๊บนึงนะ
ถ่ายด้วยได้ไหมนะ ต้องใส่สูทแล้วครับ
สูตรวินเทอร์สูตรเหรอ เอ้ยใส่สวินเทอร์ดิ อะ ไม่ได้ยิน
อืม
ไม่ใส่ดีกว่า
มึงจะเกลียดกูมึงก็เกลียดไปกูไม่เคยจะขอให้ใครเข้ามารักกูและเส้นทางที่กูผ่านกูไม่เฉียดตายแต่กี่ศพที่มันหงายให้มึงนับดูและกูชื่อจอนนี่เขาเรียกกูพี่จอนมึงควรจะรีบยอมกูมีแต่ส้นตีนกูให้เป็นที่นอนชื่อกูไม่คลองบัลลังก์โจรมึงอย่ามาเล่นไฟกันในตอนกำลังชนมึงก็เกลียดไปกูไม่เคยจะขอให้ใครเข้ามารักกูเส้นทางที่กูผ่านกูไม่เฉียดตายแต่กี่ศพที่มันหงายให้มึงนับดูและกูชื่อจอนนี่เขาเรียกกูพี่จอนมึงควรจะรีบยอมกูมีแต่ส้นตีนกูให้เป็นที่นอนชื่อกูไม่คลองบัลลังก์โจรมึงอย่ามาเล่นไฟกันในตอนกำลังชนไอ้สัตว์จ่ายเงินด้วยลูกปืนให้มึงรีบทอนกองเงินไว้ทั้งหมดแล้วก็รีบนอนกูเริ่มต้นมาจากศูนย์นี่คือเรื่องจริงถ้าเสือกมาทำให้กูฉุนกูจะเริ่มยิงนี่แหละชีวิตกูตั้งแต่เริ่มต้นผู้คนจับประนามตอนกูเริ่มต้นไงไหลสัตว์คนที่เคยด่ากูในวันนี้ก็ไม่ได้มีมากไปกว่ากูแซงหน้ากูได้แค่ฝันว่าคุยกูไม่ใช่คนที่แค่ฝันอยากรวยกูเสือกเป็นคนที่ฉมังกาดมวยและอยู่ในถิ่นกูถ้ามึงจะหลับมาสวยยกชื่อ DW มาแบกไว้กลางหลังและมองไปข้างหน้ากูมีแต่ศพไปตามฝังชื่อของพวกกูมันก็มีแต่
สูตรเราแล้วนะ
ลิเลิกทุกอย่างมึงทำได้แค่ทำหลังมึงก็เกลียดไปกูไม่เคยจะขอให้ใครเข้ามา
เดี๋ยวเขามารู้จักกันดิใช่ปะ
ที่กูผ่านกูไม่เฉียดตายแต่กี่ศพที่มันหงายให้มึงนับดูและกูชื่อจอนนี่เขาเรียกกูพี่จอนมึงควรจะรีบยอมกูมีแต่ส้นตีนกูให้เป็นที่นอนชื่อกูไม่คลองบัลลังก์โจรมึงอย่ามาเล่นไฟกันในตอนกำลังชนไอ้สัส
สูตรเรามันสีอะไรนะ
ปีศาจประชานพรกูท็อปฟอร์มจนกูครองตำนานจากสถานะที่กูเป็นอาชญากรกูบุกปล้นกันสักเพลินเอาสนานคันน้ำเงินมารับเชิญจนมันยับเยินจำไว้ว่าอย่ามาขวางทางช้างเดินเพราะกูมันสถานเกิน
เออเราไม่มีกระดุมเหรอวะ
ฮัลโหล
ครับ
ใส่ดูไว้เลยเหรอ
ได้ไหมครับพี่
ใส่ดูไว้เลยเหรอ
ไม่ได้เหรอครับ
ห้ามใส่มั่วมันห้ามใส่มั่ว
ห้ามใส่มั่ว นี่ถ่าย TikTok กันใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เอาดีๆนะเอาสูตรที่ใส่ได้จริงๆนะ
เราชื่ออะไรเนี่ย
ใส่ได้พี่ตัวเนี้ย
เฮ้ย
พี่โทนี่เหรอ
พี่
ได้
พี่โทนี่เหรอ
เฮีย เฮ้ยมาจัดพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่โทนี่
สวัสดีครับพี่
ใส่ได้สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
พี่
ครับสวัสดี
พี่สวัสดีครับ
พี่รับเฟซผมหน่อย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดิพี่พี่รับเฟซหน่อย
ได้
แล้วเป็น
เฮ้ย
พี่รับเฟซผม
พี่
โอ้ลั่นเลย
หน่อย พี
เฮ้ย
่
อุ้ยพี่
สวัสดีครับ
โอ้โห
พี่
เบอร์มากพี่เบอร์มาก FC พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยขอบคุณครับ
พี่ไปฟาร์มเหรอพี่
เอ้ยถ่าย TikTok กันดิมาดิถ่ายด้วย
ได้ได้ได้พี่ได้ได้
โอ้โห
พี่
โอ้
พี่
โอเค
โห
เบอร์มาก
พี่เฟซพี่ชื่ออะไรอ่ะ
โทนี่เวนเลยโทนี่แล้วก็
โอเค
โทนี่อะไรนะพี่
W E N อ่ะ โทนี่แล้วก็
add แล้วพี่
W E N อ่ะ
add แล้วพี่ add แล้วพี่
แป๊บนึงนะ
พี่โทนี่ผมเหมือนพี่ยังครับ
เดี๋ยวผมกดถูกใจไปอ่ะพี่
โอ้ยเหมือนจัด
เพราะว่าผมใช้ตรงนี้แหละสีนี้ด้วย
เอ้ยเท่จริงเอ้ยตรงนี้หน้าตาดีใช้ดีน้อง
อะไรอ่ะโนเบลไหมเนี่ย
โอเคพี่
แต่งตัว
คนหล่อใช้กันใช่ไหมพี่
ถูก
โอเคครับ
ชื่อเฟซอะไรบ้างครับได้รับ
แป๊บนึงนะพี่ผมแป๊บไป
ชื่อเนปจูนครับ
เดี๋ยวผมพิมพ์ไปบนหัวเลยพี่
พิมพ์ไว้บนหัวมา
ได้
แป๊บนึงนะเนปจูน โอเคขึ้นละ โอล่าขึ้นแล้วรับแล้วครับ
โอเคครับโอเคครับผมครับพี่
มีอีกไหม
แป๊บนึงนะพี่
เราจะแต่งตัวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวถ่ายด้วย
ได้พี่ได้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 
ขอเปิดเสียงฟังแล้วนั่งทำงานนะครับ
เนี่ยพี่ผมให้ไปแล้วครับ
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผม add ไป
ได้ครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวรับแป๊บนึงขอตั้งตัวแป๊บนึง ไอ้สร้อยตรงคอมันเลขอะไรครับบอกหน่อยได้ปะ
เลขสามพี่
เลขสามเหรอตรงสร้อยเลขสามเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่พี่ใช่
มีผมยังไม่รู้เลยอ่ะมีผมยังไม่ได้เจอเลยอะนะครับ
อันนั้นแหละพี่
นะครับผมยังไม่ได้เจอมีเลยอะ
<laughs> พี่เรียกผมนายก่อน โอ้ย
พี่โทนี่ผมมีม้าผมอยู่คนหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าพี่รู้จักไหมอ่ะ
ครับ
ชื่อเจ้าแมวฮะอยู่วัดปฏิเวิร์ต
ฮะ อ๋อ น้อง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 เลยผมสวัสดีครับ
ใช่ใช่อันนั้นม้าผมพี่
เฮ้ย สุดๆอะ เหี้ย
ใช่เหรอสวัสดีครับ
ปวดหัวเลยตอนเนี้ย
ใช่ครับอยู่กันตั้งแต่เมืองเก่า
ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ปวดหัวจริงตอนนี้ปวดหัวจริง
แอดไปแล้วครับพี่
ได้ครับแป๊บนึงนะขอตั้งตัวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่รับ ไอ้ยกางเกงไอ้ทำไมหลุยมันเป็นสีฟ้าได้อ่ะมันต้องแต่งไงครับ คนซ้าย
ครับพี่ พี่ทำเกงขาวเหรอ
คนซ้ายพี่อ่ะ เอากางเกงดำก็ได้ เอากางเกงขาวก็ได้
128พี่
128
สี่ที่หนึ่งเลยพี่
ใช่ครับ
เอ้ยเฟี้ยว เอาละครับมีใครแอดมาอีกนะ
มีผมพี่โรมิโอ
ผมครับ
ชื่อเอาละครับ โรมิโอขึ้นแล้วครับแล้วครับ
ขอบคุณครับ
แล้วอีกคนล่ะ
ข้าวเจ้าครับพี่
อ๋อรับแล้วครับหมดละ มาที่ถ่ายอะไรกันท่าไหน
ไอ้ข้าเจ้าถ้าเต้นไหนนะ
ถ้า เต้น16ครับ
อันนี้เหรอ
ใช่พี่อย่าเต้นเหมือนกันหมดเลย
ใช่
ได้
พี่ผมถามคำเดียวพี่โกโปรอยู่ปะเนี่ย
ครับ ตอบคำเดียวน้องโกอยู่
โอเคครับ
<laughs>
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไอ้ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ไอ้มาดิมาดิมาดิ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เชียร์ขนลุกเลยพี่
เฮ้ยน้องใจเย็น ขนลุกดิตอนโดนพวกเองดุว่าอยากใส่สูทมั่วดีมากน้องทำหน้าที่แทนพวกพี่
ใช่พี่ผมกลัวโดนจิ้ม
เดี๋ยวผมตกใจจริงพี่ผม
พี่ผมตกใจ
เอ๊
ตกใจจริ
เลยเนี่ย
ะ
ง
ตกใจจริง
ตกใจจริงพี่เฮีย
เอาต้องเปลี่ยนหน้าให้ก่อน
ตกใจตั้งแต่ใส่ดูไว้แล้วอ่ะ
สุดอะ คือตอนแรกก็ผมว่าอยู่พี่ว่าแบบพี่ใส่สูทอะ
<laughs> อ่ะพร้อม เพราะเราใครนับอ่ะ
แป๊บนึงนะพี่คนหนึ่งเขาจะถ่าย story tag พี่กัน
อ๋อได้โอเค ได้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 
แยกท่าไปเลยก็ได้พี่
อันนั้น
พี่ stream ปะนี่
เต็มอยู่ครับเต็มอยู่
stream อยู่ด้วย
สวัสดีทุกคนนะครับ
เอ้ยมึง act ไหมอ่ะ
<laughs>
act ไหมอ่ะน้อง เอาเสียงเหมือนในทีเอส
หล่อจัดนะเสียงหล่อจัด
แอคไหมอ่ะ
หาแท็กพี่มานะที่ได้แชร์
พี่โทนี่ stream ในไหนนะพี่
ในเฟซครับน้อง โมด้าเพจโมด้าเลย
โอเคครับ
ครับ เกิด
พี่มีกี่หมัดนี่
อ๋อ มีเยอะอยู่เป็นสปอนนะน้องมันก็แบบเนี้ย
ครบครบครบเลยปะเนี่ย
ไม่พี่ไม่ค่อยได้เข้ามาน้องที่นู่นมันปิดไงพี่เลยมา
อ๋อโอเคพี่อันนี้วันนี้พี่ว่าง
ใช่ครับ
ผมโคตรโชคดีอะพี่
เฮ้ยน้อง
แต่เราเป็นผู้โชคดีกว่าน้องแต่เขาเรียกกูน้าด้วยประเด็นอะ
เวอร์
โอ้โห
<laughs> หนุกหนุกน้องหนุกหนุกปั่นกันสนุกสนุก
พี่คือตอนเนี้ย
ไม่พี่ตกใจสุดจะโตใส่สูทนี่แหละ
เฮ้ยตอนพี่เสียงเด็กนี่จำไม่ได้ปะใช่ปะ
พี่ ไม่ได้ไม่ได้
จำไม่ได้เลยพี่
จำไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยพี่มัน
เฟี้ยว
พี่
ไม่รู้เลย
เฟี้ยว ครับว่าไงครับ
ไม่แล้วมีเมื่อกี้ แล้วมึงพี่ผมลน มีเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ารอก่อนนะ69 คิว
<laughs> ได้ได้
โอ้โหโคตรนาน
โอ้มันไม่เติมพอยวะ เอ้ยกูติดอ่างกูเป็นไรอะน้อง
มีพี่รู้แล้วมีเขารู้แล้วมั้งเนี่ยว่าเป็นพี่ถูกปะ
ดูแล้วพี่ผมแช่จออยู่
โอ้โห ขอบคุณมากครับมีวันนี้ได้เล่นด้วยสนุกมากถ้าสมมติว่าพี่ไม่อยู่ก็พี่ฝากเอาเหรียญให้มีด้วยกัน
ได้ครับ คลิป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 
แท็กพี่มาด้วยนะพี่ได้แชร์ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
ท่าไหนนะ ท่าเต้น16พี่ท่าเต้น16
ได้มาดิ เรานับเลย
แป๊บนึงนะพี่
นะครับ ดีเนาะรู้สึกอบอุ่นอ่ะ <coughs> ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงเราทุกคนเลย ที่มาเจอกันในนี้แล้วก็แบบว่า ต้อนรับมีความอบอุ่นให้ผมเสมอ
เดี๋ยวกูด่าพี่เขาได้เดี๋ยวไปได้ด่า
เอานะพี่
<laughs> ไม่เป็นไรน้อง
หนึ่ง
ด่ายับเลย
สองเอ้ย
มามามา
ไอ้แป๊บนึงดิแบบแป๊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 บกูยังไม่ได้กดเลยแป๊บนึงน้อง
ดูละ ตอนที่16รอเลย
ล้นว่ะพี่ล้นว่ะ
นับดินับดินับดินับนับนับกูลิ้นพันแล้ว
มา
โอ้ยหนึ่งสองสาม
เฮีย skill TikTok พี่ไม่
เอาดาวฉาว่ะ
หล่ออ่ะคนหล่ออ่ะ
ของจริงว่ะเฮีย skill TikTok พี่ไม่โอเคอยู่ เอาใหม่ไหมน้องไม่พร้อมกันอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เอาปะ เอาไม่เป็นไรเลยเหรอ
เอาใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรเอาใหม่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 
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราไม่เกิดเอาให้พร้อมกัน
อะไรผมกัดโอเวอร์เลยไว้
จริงจริงจริง
หนึ่งสองสาม
ชี้อ่ะเป๊ะจัด
เฮีย เวอร์จัดเวอร์จัด เฮีย
โอเคพี่ได้แล้วครับ
ไปแป๊บนึงพี่ถ่ายของพี่ก็ได้แป๊บนึง
โอเค
โอเคครับ
อ๋ออ๋อ
ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อนถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย
ได้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เอามากครับนี่ชื่ออะไรกันบ้างไหนชื่ออะไรบ้างครับ
พี่
ชื่อโรมิโอ
ชื่อเนปจูนครับ
ชื่อข้าวเจ้าครับ
วันนี้
ข้าวเจ้าโรมิโอแล้วอะไรอีกนะ
โซล่าครับ
โซล่าแล้วก็อีกคนครับ
เนปจูนครับ
เอฟจูนนี่อยู่แก๊งอะไรเอออยู่ครอบครัวอะไรกันครับอยู่แก๊งอะไรกันชื่อ
ผมเป็นหัวตระกูลพี่
หัวตระกูลเหรอชื่อตระกูลอะไรครับ
ใช่ครับโจสตาร์ครับพี่
อ๋อนี่บอกฝากคุณทุกคนไว้ฝากทุกคนไว้
ได้ครับ
เอามากครับสำหรับวันนี้เออบอกมีด้วยพี่ไม่น่าได้รอแล้วพี่น่าไปหามีอันใหม่ก่อน
โอเคครับโอเคครับ
โอ้ย
เลขอะไรครับฝากให้มีหน่อย
ฝากผมเลยก็ได้พี่ 288ครับ
เลขอะไรครับ อ่ะอันนี้ให้มีแล้วก็พวกเราทุกคนเลขอะไรครับอ่ะพี่ให้
ฮัลโหล เลข104ครับ ขอบคุณครับ
ได้ไหมครับอีกคน
930พี่
โซล่าได้ไปแล้วเนาะ
ครับ
อีกคน
ใช่ครับขอบคุณครับ
ครับเลขอะไร
ฮัลโหลครับพี่โท
289 ครับ
ครับ
นี่ครับ มีคนอยากถ่ายรูปด้วย
อ๋อได้ครับมาเลย
โอ้ย
เอามาครับ
ขอบคุณครับ
เหี้ยสุดสุด เดี๋ยวกูจะขอพี่เขาถ่ายคู่เว้ย
นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษนะเอาพิงหน่อย
ดีครับ ได้ครับ
พี่มีพี่งองแงแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าหลอกกูทำไมตั้ง2-3 ชั่วโมง
<laughs> ถือว่าได้รู้จักกันถือว่ารู้จักกัน
โอ้ยแล้วกูด่าพี่ขยับเลย
สนุกน้องดีแล้วต้องไม่รู้จักอย่างเงี้ยดีแล้ว
เดี๋ยวพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันครับน้องๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เจอครับพี่
แท็กมาด้วยนะเจอกันครับ
ขอบคุณครับเจนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
เออลืมเลยเมื่อกี้ <coughs> อ๋อเหรอเมื่อกี้ใครจะถ่ายเดี่ยวหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้พี่ได้ยิน มีใครจะถ่ายเดี่ยวปะหรือไม่มีแล้ว
ผมถ่ายก็ได้พี่มาหัวหมดกันด้วย
เนี่ย ไม่มีไหมโอเค
เดี๋ยวผมถ่ายด้วยผมถ่ายด้วย
ถ่ายครับถ่ายครับถ่ายถ่าย
โอ้ เดี๋ยวถ่ายหมดดีอะพี่ถ่าย
ถ่ายด้วย ถ่าย
ถ่ายเดียว
ได้
คู่ถ่าย
หมด
หมดเลยได้หมด
คู่ถ่ายคู่
โอเคแอคท่าเลยพี่
ไม่อยากเปรมเยอะไม่อยากเปรมเยอะเว้ย
เอาดิ
แป๊บนึงนะ
อะไร เว้ยตั้งแต่กูพี่เข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนแฝด แฝดจัดเลยพี่
ฮะ
เหมือนแฝดเลยพี่
เอ้ยอย่างนี้แหละน้องคนหล่อเขาใช้กัน
สุดพี่หล่อมาก
ถูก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 เฮ้ยมันมาก
ได้พี่พร้อมมากครับ
อันนี้ขอบคุณครับมา
ใครถ่ายต่อ
มันมาก 2-3 ชั่วโมงเขาบ่นไม่หยุดเลย
เออมันมาก
เสร็จแล้วพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นี่เป็นแฝดกันปะเนี่ยสองคนเนี้ย
ใช่ครับ
เท่จัด
ข้างๆเป็นเดอะบอสมาลายครับ
เอ้ยเท่เท่เท่น้อง เออน่าเอาคลิปนี้ลง YouTube นะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ มาบอกหมีพี่ด้วยนะกินกินเลกินให้หมดนะน้อง
โอ้ย
ครับ
กิน
แลเดี๋ยวเป็นห่วง
กินเลตลอดเวลาของจริง อ่ะเดี๋ยวพี่แต่งตัวตรงนี้แหละ
โอเคครับ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แต่งตัวดีกว่า
ขอพี่เขาสิพี่เขาแต่งตัวอยู่
ครับ
พี่
ก็ไง
ไปกันอะ
ครับ
พี่เนี่ยคนนี้เขาอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ได้เลยเอ้ยทักได้ขอได้เลยนะพี่ไม่กัด
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ พี่ไม่กัดพี่ไม่กัด
อ่ะพี่มาถ่ายกัน
ถ่ายท่าแป๊บนึงเอ้ยแป๊บนึงถ่ายท่ากัน โอเค แต่เราหลอกให้ตรงนี้มา3 ชั่วโมง ขอบคุณมากนะครับขอโทษด้วยที่หลอก โอเอนะครับนี้ <laughs>
พี่เลี้ยงใครจะมาได้พี่
อ่ะ
พี่เลี้ยงใครจะมาได้
อย่ามาอย่ามา พี่หาท่าแบบ โอเค งั้นอย่างนี้แขนพี่จะไม่ดังมาบังหน้าเรา นึงนะ ได้ไหมมุมนี้
ได้ครับพี่
นะครับ
ก็บอกมีแล้ว ว่าไม่มีเฟซไอซี
ไม่ได้ดู stream พี่เขาอยู่ ไม่ได้ดู stream พี่เขา
ก่อน
ยืนดูตั้งแต่ตรงนู้นเลย
ขอบคุณมีมากครับที่รักและเอ็นดูหนู
ตั้งแต่
หลานกูรุ่นใหญ่จริงเว้ย
<laughs> ไม่เคยเป็นก่อน
โซล่าพี่
เดี๋ยวพี่หอมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
พี่
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ